สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนทรี เพียงงาม กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวช 1 สาขางานการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เว็บ และอุปกรณ์เคลื่อนที่ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีค่ะ ที่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ที่แผนกของเราเรียนเกี่ยวกับการออกแบบงานกราฟิก การออกแบบและตัดต่อวิดีโอ การพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ การออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ การเขียนโปรแกรม การออกแบบและพัฒนาระบบเครือข่ายค่ะ จบมาแล้วประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง สามารถทำงานได้ทั้งในหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนค่ะ เช่น นักออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก นักพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ นักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาระบบเครือข่าย นักพัฒนาเว็บไซต์ นักพัฒนาระบบควบคุมในงานอุตสาหกรรม ผู้ดูแลบำรุงรักษาระบบไอทีค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาเรียนที่แผนกของเรา แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาเรียนดูกันนะคะ เรียนไอทีคุณจะได้ทั้งความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ